สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง มือนี้เมนูกลางป่านะค่ะสาวเฉิ่มกับพึ่งได้ออกมาเนี่ยค่ะ ตั้งน้ำเดือดเดือดเรียบร้อยละ เมนูต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องแบบสูตรเด็ดเนาะเถอะเนาะผักอยู่สวนเฮาค่ะมามาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ผักอยู่สวนเฮาเด้อค่ะผักบุ้งสาวเฉิ่มได้ตัดแล้วมึงรู้ป่ะนะสาวเฉิ่มสิใส่ลงไปเลยรวมถึงกวางตุ้งอีกมัดนึง กินผักไปเลยเด้อค่ะเพราะว่ามัก อืมถือว่าเลิศสุดๆแล้วเนี่ยเบิ้งให้ผักยุบแล้วสาวเฉิ่มสิค่อยสิตอกไข่รวมกับปลากระป๋องเผ็ดๆผู้ใดผักกินเผ็ดกะเผ็ดเนาะค่ะอืมผักสุกแล้วก็ใส่ไข่พี่น้อง ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ไปแยกกันปรุงใส่บักพริกเอาแต่ว่าสิปรุงหม้อแซ่บๆก่อน อืม สุดยอดเลยนี่ กับสาวหมวยสดแซ่บ บรรยากาศเย็นอ้อมๆพอดีเนาะเฮ้ยไข่เรางามเว้ย
ไข่แตก
อืมไข่แต่งหน่อยหนึ่งจังมา
ไม่ได้วะ
<laughs> เอาพี่น้อง
เออเด้เด้เด้
วันนี้ใส่ปลากระป๋องมาเนี่ยค่ะ
เบิด ไม่นี่เบิด
ปลากระป๋องลงไปค่ะมาเนี่ยพี่น้อง อืม เป็นไง สองกระป๋องเด้อค่ะ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเราจะปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปค่ะ พี่น้องจะกินจากซองก็ใส่แล้วเขาก็ไปปรุงนอกเหนือรอบๆเอาเด้อค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็กินบ่คือกัน แต่ว่าต้องใส่พริกป่นน้ำหน่อยหน่อยนึง อืม พี่น้องอย่าเพิ่งคนนะค่ะให้อันไข่สุกก่อนพริกป่นโรยลงไปค่ะให้พ่นน้ำหอมอืมเดี๋ยวผู้ใดมักเผ็ดก็ค่อยเพิ่มอีกค่ะ โอ้โฟดแล้วเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งผักแกไปแบบ เปื่อยไปน้ำกันเลยหอมเนี่ย
หอมเนาะ
เอาเส้นเส้นเลยไปเนี่ยเธอ ปุ๊บแล้วก็ปรุงเลยนะ จากห่อ อืมอ้าวสดรวมเลยนะค่ะเป็นหม้อไงปรุงปรุงปรุงเส้นที่สุกโพดฉันมักซ้ำนี่แหละ มาบัดนี้ทีมงานผู้ใดจะกินกับมาเด้อ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง ตักในทีมงานเฮามือนี่ ที่จริงมีได้ป่าขึ้นมาแล้วเด้แต่ว่าพ่อพากันอยากเพราะว่าคนว่ากินข้าวว่างใดนี่เนาะ สาวเจ้าฮ้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวเจ้าเราเจ้าค่อยปรุงปรุงไผปรุงมัน ปรุงไผปรุงมันเอา อือแต่แซ่บพี่น้อง แล้วค่อยปรุง มาเล่นปลาน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง กิน
ขอบงให้
บวงอยู่กับตาเพิ่น อืมเบิ่งของสาวเสื่อมพี่น้อง เป็นต้นเดียวหมวยเดี๋ยวเอาไว้หมอนี่แหละ
ไม่หมอละ
แต่ว่าเธอต้องมาเท้าเส้นไว้ก่อนเด้อ โอ้ มามามาเบิ่งสาวเสื่อมปรุงมันเนี่ยค่ะ ปรุงอีกนิดนึงก่อนค่ะ ชูรสหน่อยดิง แต่ว่าแนวที่จะบ่หน่อยก็คืออหย่างเธอว่า
พริก
<laughs> ม สาวเจ้ายะโหข่อยยังอยากใส่อีกอยู่ ที่จริงจะปรุงรวมเด้อค่ะแต่ว่านี่อันกินหลายคนกะ เขากะปรุงไผปรุงมันน้ำปลาค่ะ มะนาวกับหมีถ้าเธอกันเธอว่ามักน้ำส้มฉันมักน้ำส้ม อืม หาเบิ้งสับสิบสิลอยใส่บักพริกเด้อพี่น้องเด้อ อืมมาบัดเนี่ยค่ะมึงดูไปจะแซ่บบ่พี่น้องผักหลายๆมาค่ะบัดเนี่ยพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ <laughs> กินกับสาวหมวยค่ะ
เป็นตะพังมันห้ามห้าม
ให้เพิ่นไปเบิ้งเครื่องตัวถ้าว่าน้ำบกแล้วไหมพี่น้อง น้องนี่ซื้อเพิ่นปีที่สามแล้วค่ะ บางเว้นก็บ่ได้ไปให้พี่น้องเบิ้งเนาะน้อง ซื้อเพิ่นปีที่สาม บ่พันพันหนึ่ง หนึ่งพันบาท ปีนี้ปีที่สามที่ซื้อเพิ่น อืม อันนี้อย่างแน่นอน แซ่บปะ สุดยอดเมนูต้มมาม่าค่ะ มีผักสดๆไหมเนาะ เวลาไม่ได้เปลี่ยนนั่นต้นน่ะหมวย ตาย เขาเสียนั่นเขาลืมเบิ่งเวลา อืม กินไปก่อนนะพี่น้อง โอ้ยดับไปเนี่ยเหรอ อืม อืม เป็นยัง ญาติมั้ง
โปรดบ่
ทำใจของข่อยหนักอยู่ดอกว่าเป็นหยังดัง อืม เอ้าจะได้ไข่บ้าง
ได้อยู่
บ่ว่าไข่เขาคือบ่แตก เบิ้งกระเพาะคนไม่ต้องเบิ้งอย่างไรนะค่ะเบิ้งลักษณะถ้วยกระเพาะล่ะ <laughs> เวลามาสูบปากกับมีสาวหมวยนั่นล่ะมาเป็นหมู่ มาซอยเหตุงานน้ำ ซอยจะป่าน้ำกัน มาลำพังกับ ลำพังกับนายหูดำก็คือจะบ่ไหวค่ะ อืม แซ่บอีหลีค่ะ ปลากระป๋องมาต้มเส้นเสียมันเป็นเนื้อนุ่มๆหรือว่าแซ่บบ้าง
อ๋อฉันก็ต้มใส่ตลอดดิ
อืม
ฉันมากก็เลย นัว
นัว ใส่ปลากระป๋องที่จริงแล้วคันเฮ็ดจานเดียว ของไผของมันเลยน่ะ เฮ็ดน้ำหน่อยๆนะพี่น้องแห้งเลิศนั่นน่ะ เป็นแห่ผักบุ้งนะเนาะ อืม อืม แซ่บบ่หยุดยั้ง วันนี้ต่อด้วยของหวานได้มันมั้ย ของหวานเขากันยังอัน บ่บูดหรอกเนาะไม่ใส่กะทิ
ฉันกินเนื้อเงิน ตอนเธอยังประมาณ ฉันนั่งทำกันแบบปั๊บ
เสื่อมมันกับเสื่อมหัวบัว อืม อาชีพนี่บ่แม่นว่าอีหยังเด้อพี่น้องใจรักเนาะหรือว่าบ่ มันม่วน คันแม่นหยังก็คือแคมปิ้งอ่ะเขาเอิ้นอีหยังก็ ตั้งแคมป์มานะ ย้ำไปเที่ยวไปหยังบ่แม่นสาวเสริมบ่สวนสาวหมวยเด้อค่ะ เราบ่สะดวกไปซื่อๆสาวเสริมสวนไปเมื่อไปทะเลาะทะเลกันเลย ไม่โอกาส แต่ว่าเราเห็นหมดเลยล่ะ เราไปมาหมดล่ะ สาวเสริมบ่เคยได้ไปใส่เท่านั้นซั่น แล้วก็เนื้อไปเฮ็ดงานอหย่างก็ ระยองเดือดสน
ชน
ไปทะเลดูปะ
ไปเที่ยวเดียว ไปบางแสนเนาะ
อยู่เมืองทะเลเลยเที่ยวเดียววะ
ไปเรือ
ไม่ค่อยได้หยุดงานนี่แหละเตี้ย
ก็หมักหมูก็เคยไปเลย มันอยู่ที่กับนี้แต่เยอะ กินกับหมูสินะ
พี่น้องบอกให้อัน อยากรู้ประวัติสาวหมวย สาวหมวยแล้วก็เป็น เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่หัว มีแฟนแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิต สาวให้สาวหนาเฮ็ดให้เฮ็ดนะ อาชีพของเราก็คือเฮ็ดงานประจำแล้วก็ เก็บเห็ด หาปลาอย่างอีก
รับจ้าง
แล้วอย่าลืมอีกขุดมัน
ขุดมัน
นางขุดมันเสียงเก่ง ที่เหลือ เอาหมดแล้วเนาะเฮ้ยว่าปะถ้ามีรายได้ให้หาเนาะ อืม หาได้หมด ก็คอยจะไปเซ็นมาใส่อีกอยู่นะ คอยว่าพักหลายๆก็เหลืออยู่ในหันบ่หลายดิ จะว่าปะ
เงียบปะวะ ผักมันดิบ
อืม เวลามายุ่งสิกะสาวหมวยแล้วกะฝากขายปูขายปลาแล้วเสริมก็แบ่งให้กันใส่ เงินทองบ่เป็นไหนหรอกเนาะ เธอก็รู้อยู่เนาะเธอว่าปะ นี่แน่เฮามามวน
หนาวเนาะอ่อน
อืม
เหงื่อออกดิ
คิดยาก คันมาหนาวแล้วคิดยากอีหลีเนี่ย เพราะว่าเขาไปนอนในเต็นท์ฮ้อนฮ้อน อืม ถ้าหนาวหนาวอ่ะโอเคเธออีกปะ
บ่
ฉันว่าเธอบ่ได้ดอกอืมหมวย เกือบหมดหมออีหลีตัวหนาวน่ะ
ปีนั่นน่ะเอามากับพี่โยน่ะ
เออแมน
หนาวก่อนละดิ
อืม
ก่อนตั้งหลายมื้อ
ว่า นั่นคือความทรงจำปะ
เป็นความทรงจำนะ มันตั้งแต่วันที่หกนี่บ่
อืม สาวน้อยนี่สมัยอันอันว่าแม่นปีที่แล้วพี่โยได้มาอยู่
ปีที่แล้ว พี่โยมา
อืม ผักบุ้งสดปลูกอยู่นาเห็นปะเขาเดินจะพัดนะเขาก็ไปตัดเอา ตอนยังไม่ใหญ่ มันก็โชคดีที่มันใหญ่สนนี่นะมันไม่ได้กินนะ ใหญ่บ่พร้อมกันเพราะว่าบางอันมันหนา อืมจะเสริมสมมติจากห้อเนี่ยไว้นี่นะ อืม ที่จริงว่าจะเก็บมืออื่นขันป่าลายก็จะอยู่อีกมือนึง เพราะว่าน้องนี่นะเหมือนจะบ่มีป่าเนาะ แต่ว่ามันเป็นงานหินอยู่ ด้วยความที่ว่าน้องเพิ่นเป็นแบบบ่อหน่อยๆแต่ว่าอุ้มเบ็นน่ะมันหลายและป่ามันไปอยู่ในขี้ตม แต่ปีนี้มันก็จะบ่มีอุปสรรคหลายปานใดเพราะว่า น้ำรอบข้างมันบ่มีเนาะสูบแล้วก็คือหมด จะน้อยน้องฮอดหน้ากุมภามีนาไปกะน้ำก็จะหมดกะเพิ่นก็บอกมาสูบหลายอยู่
มันหน่อยดิ เอาน้ำพุ่นเยอะ เขาบอกยังไงเดี๋ยวเกี่ยวไปเห็นนะ
แล้วส่วนหลายกับน้องประจำนั้นนะหมวยเนาะ ถ้าสูบทางนี้จะบ่พวกปลาข้อปลาหยังน่ะพี่น้อง จะบ่ค่อยหลายได้ปลาขาวไปเฮ็ดปลาแดกกับอัน ไปเฮ็ดตากแห้งเนาะ น้องนี่ปีที่แล้วได้ปลาแดกต้องแบบ หายง่ายนึง ปลาแดกปลาเค็ง ปลาแดกปลาเค็งหายง่ายนึง อืม นี่แหละเวลาพี่น้องเพิ่นถามเนาะค่ะว่า สาวเสริมเจ้าคือบ่กินนั่นหยังก็
กินน้ำสิ
กินก๋วยเตี๋ยวเจ้าคือบ่สดน้ำ ลังพัมลังอันนี้ก็ ลำพันเส้นกับอัน
เราก็เห็นนี่แบบ
ตอนกับหลายแล้ว คันกินนั่นเข้าไปอีกแม่นะท้องแตก แต่ว่าเป็นคนที่มักน้ำหลายๆ เวลากินน่ะอีหลี อืมอืม พอแล้วได้ปะ ยืมนำสำลันล่ะพี่น้อง มื้ออื่นเจอกันแล้วค่ะ เบิ้งป่าน้องนี่เฮาเหมาหนึ่งพันบาทเนาะ สิได้กำไรสิได้ให้ทีมงานใส่บ่พี่น้องถามมารอลุ้นกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเสริมกับสาวมวยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องเด้อค่ะ ยิ้มค่ะ